อย่าลอยถึงปีหน้า เออนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ใครเหยียบตีนวะ ใครเหยียบตีนก่อย
<laughs>
เธอแหละเหยียบพี่
ไม่เอาจะกิน
แน่
หรือพี่จ๋า
บอก
ว่าจะมาขอมัน
วันนี้เลิก
ดีวันจะหันน้องนับวันนั่งตารอ
พี่นี่ขาดเบาหวานนะนะ
ขอรีบขอ
อยากกินของหวาน
เป็นมารูปหล่อ
อาย
เพื่อนอายแม่อายพ่อ
และกลัวจะลอเกินมันใจบัว
น้องอายเขานะ
คนทัก
นินทากันทั่ว
ชาว
บ้านอามอะไรไม่กลัว น้อง
ใจ
ของพี่นะนะ จะขอก็รีบขอ อย่าลอยถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้อง
รับรอง
ไม่เหมือนเดิม
แพงเลย
แน่นอนแน่นอน